ตอนนี้ก็ขับมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวลองมาถามคนขับก่อนว่าช่วงล่างแท้งสามร้อยรุ่นโปรเนี่ย เครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างคะ
ถ้า ถ้าตอนออกจากศูนย์มาอ่าลมยางมันอยู่ สี่สิบเอ็ด นะครับ
ค่ะ
ก็จะดูว่ามันกระด้างไปแข็งไปนิดนึง
อ่า
แต่ว่าก็ เพราะว่าประหยัดน้ำมันนะ แต่ว่า พอเราปล่อยลมยางให้เหลือแบบ comfort ตามสเปคที่เขาแจ้งมาครับสามสิบหก
อืม
ก็นุ่มขึ้นเยอะเลย ขับสบายหนึบเลยฮะ
อืม
แล้วก็ไม่กระด้าง
อืม
ครับถามว่าประหยัดน้ำมันไหม มันก็ไม่ได้เปลืองนะครับ ก็ปกติไม่ได้แทบแยกไม่ออกจากตอนลม สี่สิบเอ็ด เลย
อืม แค่ feeling การขับของคนขับใช่ไหม
ใช่ครับ feeling การขับก็จะต่างไปเลยครับ
อืม
รู้สึกว่าจะขับขับสนุกขึ้นเยอะ
แต่นั่งมาสักพักหนึ่งก็ไม่โยนเลยนะ ก็รู้สึกว่าโอเค แบบปกติอ่ะ จะเป็นคนเมารถง่ายไง
ใช่ ตอนเนี้ยเมา
ตอนนี้ไม่เมารถแล้ว
โอเค
<laughs> วิสัยทัศน์โอเคค่ะ วิสัยทัศน์คือดีเลย ไม่โอเคแหละดีเลยเขาเรียกว่าดีเลย เพราะว่า
กระจกบานหน้าเบอเริ่มเลยเห็นไหมเนี่ย
เพราะว่านี่ ดูดิกระจกบานหน้าเอ่ยกระจกมองข้างเอ่ยเดี๋ยวพาไปดูกระจกมองข้าง
มองข้างแบบประชดอ่ะ
นี่ตะโกนกระจกมองข้างแบบตะโกน นะคะ วิสัยทัศน์ดีมากเดี๋ยวให้ดูข้างๆนี่ค่ะมุมคนขับ แล้วก็มองมองระยะได้ไกลขึ้นมากๆนะคะ
แล้วมันสูง
ถ้าสาวๆหรือหนุ่มๆที่ขับรถคันเล็กกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากลองแบบ upsize ขับคันใหญ่ มองว่าตอบโจทย์มากๆ เพราะว่า พวงมาลัยน้ำหนักพวงมาลัยเห็นในขับเขาบอกว่าแบบเบาเกินแต่ว่าจริงไหม
ก็ก็ไม่เบานะครับ ยิ่งขับเร็วมันก็ยิ่งหน่วงนะครับอย่างตอนเนี้ยเราขับความเร็วประมาณร้อยหนึ่ง
อืม
ตึงเลยครับ ไม่ไม่ไม่เบาเลย
อืม